小长颈鹿的哈欠 ยีราฟน้อยหาวนอน 到晚上，小长颈鹿就会不停地打哈欠。他对妈妈说：“妈妈，我是不是生病了？”ตอนกลางคืนลูกยีราฟจะเอาแต่หาวนอน จึงถามกับแม่ของมันว่า แม่ครับ ผมไม่สบายหรือเปล่า 打哈欠就是要睡觉了。长颈鹿妈妈笑眯眯，边说边打着哈欠。瞧，好困呀！หาวหมายถึงไปนอน แม่ยีราฟพูดด้วยรอยยิ้ม และเริ่มหาวบ้าง ดูสิ ง่วงมากเลย 小长颈鹿想到这，它打开窗户，不停地打哈欠。它让哈欠一个一个地飘出窗外。ยีราฟตัวน้อยคิดถึงสิ่งนี้ มันเปิดหน้าต่างหาวนอนอยู่ตลอดเวลา และปล่อยให้หาวลอยออกไปทางหน้าต่างทีละอัน 哈欠飘进了小猫家，小猫一个接一个地打起了哈欠。หาวลอยเข้าไปในบ้านของลูกแมว และลูกแมวก็เริ่มหาวทีละตัว。
出现飘进了小松鼠家，小松鼠也一个接一个的打起哈欠。หาวนอนลอยเข้าไปในบ้านของกระรอกน้อย กระรอกน้อยก็เริ่มหาวทีละตัว 哈欠飘进了小蚂蚁家，忙碌了一天的小蚂蚁也一个接一个的打起了哈欠。หาวนอนลอยเข้าไปในบ้านของมดตัวน้อย และมดตัวน้อยที่ยุ่งอยู่ทั้งวันก็เริ่มหาวทีละตัว 飘来飘去的哈欠，让大家都睡着了。小长颈鹿也睡着了。หาวนอนลอยไปทำให้ทุกคนผล็อยหลับไป ยีราฟตัวน้อยก็ผล็อยผล็อยหลับไปด้วย 宝贝们听到这么多小动物打哈欠，你是不是也有点困呢？如果困了，就睡觉吧，晚安。เด็กๆที่รัก คุณง่วงบ้างหรือเปล่า เมื่อได้ยินสัตว์น้อยหาวนอน ถ้าง่วงก็ไปนอนกันเถอะ ราตรีสวัสดิ์ถ้าท่านชอบ กรุณากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ